โอเคครับ วันนี้เราจะทำโปรเจกต์ในการจัดการรายชื่อเพื่อนของเรา นะครับ ซึ่ง จะมีการเพิ่มข้อมูล การแก้ไขข้อมูล การลบ แล้วก็การ สืบค้นนะครับ คือทำหมดเลยในเรื่องของ คือทำทั้งหมดเลยในเรื่องของการจัดการ รายชื่อเพื่อนผ่านเว็บนะครับ ก่อนอื่นผมเช็ค IP address ของเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ผมใช้ก่อนนะครับ ตอนนี้ IP address เบอร์ 10.35.5.64 ซึ่งตอนนี้นะครับผมจะให้นิสิตนะครับหลังจากที่ผมอัดวิดีโอตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้พวกเราทุกคนใช้โปรแกรม FTP เข้ามาที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของผมหมายเลข 10.35.5.64 หลังจากนั้นใส่ username คือ is แล้วก็ password คือ is 1234 ตอนนี้ยังไม่ต้องเข้ามานะครับรอให้บรรยายเสร็จหมดแล้วค่อยเข้ามานะครับ หลังจากที่เข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะนะครับเข้ามาทุกคนจะเข้ามาที่ directory เดียวกันของเครื่องคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์โน้ตบุ๊กของผมนะครับหลังจากนั้นให้ทุกคนทำการ create directory ซึ่งเป็นรหัสนิสิตของพวกเราไว้บนเครื่องเซิร์ฟเวอร์ของผม แล้วทีนี้เวลาที่เราจะดูข้อมูลในผ่านเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับเราก็จะดูที่เบอร์หมายเลข IP แบบนี้นะครับแล้วก็ /is นะครับซึ่งมันจะขึ้นรายชื่อของเพื่อนๆพวกเราทั้งหมดขึ้นมาเป็นโฟลเดอร์แต่ละของคนของแต่ละคนแต่ละคนโอเคไหมครับในนั้นก็จะมีไฟล์อยู่ในโฟลเดอร์ของตัวเอง นะครับผ่านการใช้โปรแกรม FTP อัปโหลดไฟล์เข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ของผมโอเคไหมครับทีนี้นะครับการอัปโหลดเข้ามาวันนี้นะครับ เป็นการอัปโหลดในวงแลนนะครับไม่ใช่การอัปโหลดเพราะนั้นไปทำที่หอพักไม่ได้นะครับจะต้องทำที่ห้องแลบนี้เท่านั้นโอเคไหมครับ เริ่มต้นนะครับก่อนอื่นนะครับผมจะให้พวกเรานะครับดูวิธีการนะครับว่า เราจะทำเว็บขึ้นมา1เว็บในปัจจุบันเราทำยังไงนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับเราจะ ใช้วิธีการเรียกว่าการ include หรือว่าการรวมไฟล์อื่นๆเข้ามาในไฟล์ไฟล์เดียว หมายความว่าจะมีไฟล์เพียงไฟล์เดียวที่ใช้ในการจัดการหน้าเว็บของเรานะครับ ซึ่งนะครับการจัดการหน้าเว็บด้วยไฟล์ไฟล์เดียวนี้นะครับมันจะใช้งานร่วมกันกับเทคนิคของ htaccess นะครับซึ่งเป็นกฎนะครับในการจัดการในการเข้าถึง HTML นะครับในเว็บของเรานะครับเอกสาร HTML ในเว็บของเรา ซึ่ง htaccess เดี๋ยวเราค่อยพูดกันอีกทีหลัง แต่วันนี้จะให้ดูเทคนิคของการ ใช้ไฟล์เพียงไฟล์เดียวในการจัดการเว็บนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะ ไปที่ ตำแหน่งของ FTP ซึ่งก็คือตอนนี้มันอยู่ที่ www อยู่ที่ drive G ของผมนะครับตอนนี้นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปใน IS ผมจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ จักริดนี่ผมสร้างไว้แล้วนะเมื่อวานนะอาจจะสร้างใหม่เลยนะครับสร้างใหม่เพราะฉะนั้นสร้างใหม่วันนี้นะครับผมจะใช้ ชื่อว่า รหัสสมัยผมเรียนปริญญาตรี 3806908 นะครับผมจะเก็บไฟล์เอาไว้ในนี้ แต่ก่อนอื่นที่เราจะเก็บไฟล์ในนี้เราต้องทำการสร้างฐานข้อมูลขึ้นมาก่อน ช่วยดูหน่อยนะครับว่าผมจะ record ผม record แค่ 10 นาทีนะครับ จะต้อง stop แล้วก็เพื่อที่จะขึ้น YouTube นะครับ ไม่รู้ตอนนี้มันไปกี่นาทีแล้วนะครับ จะต้องพยายามไม่ให้เกิน 10 นาทีนะจากนั้นนะครับเราก็มาทำการนะเข้ามาที่เว็บ IP เบอร์เมื่อสักครู่นี้ /phpmyadmin แบบนี้ใส่ password root นะครับแล้วก็ root 1234 อันนี้เป็น เรียกว่าเป็นรหัสผ่านในการเข้าไปจัดการฐานข้อมูล ซึ่งถ้าเรา พิจารณาดูทางซ้ายมือเราจะเห็นว่ามีฐานข้อมูลเยอะแยะเลยนะครับ ขอให้นิสิตทุกคนอย่าเข้าไปลบนะครับ เนื่องจากว่าพวกเราใช้ตัวนี้ในการศึกษาร่วมกันอย่าไปลบนะ ตอนนี้ให้สิทธิ์พวกเราเข้ามาเป็นผู้จัดการระบบฐานข้อมูลตรงนี้นะครับ โดยใช้ user คือ root แล้วก็ password คือ root 1234 จากนั้นเข้ามาพิจารณาที่ตรงส่วนของ db_is ซึ่งก็คือตัวนี้นะครับ คลิกลงไปหนึ่งครั้งเนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้เฮ้ยมีเพื่อนๆเราเพียบเลยที่อยู่ในนี้ นี่คือเขาเข้ามาสร้าง database โทษทีเขาเข้ามาสร้างตารางของเขานะครับ database เหมือนกันกับว่าห้องห้องหนึ่งห้องใหญ่นะครับ ส่วนตารางหรือ table เนี่ยก็เหมือนกับว่าโต๊ะเนี่ยในห้องหนึ่งสามารถมีโต๊ะได้หลาย ๆ โต๊ะถูกไหมในห้องห้องหนึ่งก็คือเหมือนกับเปรียบเสมือนเป็น database ก้อนหนึ่งนะครับใน database ก้อนนี้นะครับสามารถที่จะมีตารางมีโต๊ะเนี่ยได้หลาย ๆ โต๊ะทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมจะให้พวกเราให้สิทธิ์พวกเราในการสร้างตารางพวกนี้ขึ้นมา ตอนนี้ผมจะลองทำการสร้างตารางขึ้นมา 1 ตารางนะครับ ผมคลิก เข้ามาที่ is เนาะแล้วก็จากนั้นสร้างตาราง ผมจะสร้างตารางที่ชื่อว่า 3806908 นะครับ 3806908 นะครับจำนวน field ผมให้ 5 field นะครับ ผมจะมี 1 ID มีชื่อ มีนามสกุล มีอีเมล แล้วก็มีโทรศัพท์ 5 อันนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการ กรอกข้อมูลนะครับตรงนี้นะครับ ตอนนี้คอลัมน์แรกนะครับให้เป็น ID ID นี้จะเป็นไว้สำหรับเป็นหมายเลขที่เอาไว้นับว่าตอนนี้มีเพื่อนมากี่คนละ มันจะได้เห็นว่าแถวที่เราเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันมีกี่แถวละนะครับ ต่อมาเป็น uname ผมให้ชื่อว่า uname แล้วก็ให้เป็น last name last name แล้วก็อีกอันนึงเป็น email email แล้วก็อีกอันนึงเป็น mobile นะครับ เพราะฉะนั้น การเก็บข้อมูลของผมนะครับ จะเก็บ 1 ID 2 ชื่อ 3 นามสกุล 4 อีเมล 5 มือถือของเพื่อน โอเคไหมครับ ทีนี้ถามหน่อยว่าในการใช้ uname เนี่ยการใช้ชื่อของเพื่อนหรือชื่อจริงเนี่ยนะครับเราควรที่จะใช้เป็นวาชาใช่ไหมครับ เป็นตัวหนังสือถูกไหมตัวหนังสือถามหน่อยว่าชื่อเนี่ยให้ได้สูงสุด 50 ตัวอักษรเพียงพอไหม ถ้าเพียงพอก็เอา 50 ถ้าไม่พอถ้าคิดว่าชื่อคนยาวมากนะครับ ชื่อเพื่อนยาวมากใส่100ก็แล้วแต่เราตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็น last name last name ก็นามสกุลก็ให้เป็น 50 ตัวอักษรพอไหมสำหรับคนที่นามสกุลยาวๆนะ อีเมลเนี่ย100ตัวอักษรพอไหมกรณีที่แบบว่าพิสดารนะครับอีเมลพิสดารยาวมากนะครับเอาให้ไปเลยเบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ให้เท่าไหร่ เบอร์โทรศัพท์ให้10ตัวหรือ50ตัวผมให้50ตัวได้ไหมกรณีที่เพื่อนเขามีโทรศัพท์สัก3ซิมอย่างเงี้ยผมจะใช้คอมมาเป็นตัวคั่นโอเคไหมครับเบอร์นี้คอมมาเบอร์นี้คอมมาเบอร์นี้โอเคครับ เพราะนั้นผมใส่สัก50ตัวอักษรโอเคนะหลังจากนั้นเรามาพิจารณาดูตรง ID ตรงนี้นะครับ ID เรามากำหนดเป็น นะครับ ID มากำหนดเป็น มันตัวใหญ่ตัวใหญ่ ทำให้มันเล็ก โอเคผมสร้างขึ้นมาก่อนแล้วกันผมค่อยไปแก้ไขนะครับผมเซฟก่อน เซฟนะครับพอเซฟเสร็จปุ๊บนะครับคลิกเข้ามานี่นะครับจะเห็นว่า ID ของผมเนี่ยมันยังไม่เป็น index นะครับผมก็มาคลิกตรง more นะครับแล้วก็ให้เป็น primary key สังเกตว่าไอตา Chrome เนี่ยมันมีปัญหาเห็นไหมครับพอเลื่อนปุ๊บมันมีปัญหาตรงนี้เพราะฉะนั้นผมจะปรับไป คือมันไม่ผมไม่สามารถที่จะเลื่อนลงไปหาไอ้ตรงคำว่า primary key ได้ add primary key ได้ผมพบ มันมีปัญหานิดหน่อยนะครับเพราะนั้นผมก็ไปใช้อีกตัวหนึ่งผมใช้ IE นะครับผมใช้ IE ครับเบอร์ phpmyadmin นะครับ เข้าไปใหม่นะครับ username root password root 1234 เข้าไปอีกตัวหนึ่งนะ จากนั้นเข้าไปใน database is นะครับ พูดผิด database ใช่ database db_is แล้วก็ตารางชื่อ 3806908 ตรงนี้นะครับ คลิกลงไปนะครับ แล้วก็มาทำการเปลี่ยนนะครับ add ให้มันเป็น primary key เห็นไหมครับ มันเลื่อนลงมาได้เห็นไหมจากคลิกลูกศรลงแล้วมันเลื่อนเข้ามาได้ เมื่อกี้ไอตัว Chrome มันเข้ามาไม่ได้ add primary key add เข้าไปแล้วนะครับ add ไปแล้วทำยังไงต่อให้มันเป็น auto increment ก็คือเพิ่มขึ้นอัตโนมัตินะครับ เราก็เลยมาติ๊กตรง auto นะครับ increment ตรงนี้นะครับ ขึ้นอัตโนมัติ แล้วก็ กด save นะครับ ทีนี้ชื่อเนี่ยนะครับ ชื่อเนี่ย ชื่อกับนามสกุลจะต้องไม่ซ้ำกัน โอเคไหมชื่อกับนามสกุลต้องไม่ซ้ำกัน โอเคไหม คือถ้าชื่อซ้ำกันก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้ชื่อกับนามสกุลอย่าซ้ำกัน โอเคไหมเพราะฉะนั้นก็ติ๊ก นี้ได้ไหมติ๊กติ๊ก แบบนี้แล้วก็เซตเป็น ตอนนี้ primary key เนี่ย มันมี ID อยู่แล้วนะครับ ไม่เป็นไร ตอนนี้ยังผ่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาปรับกันทีหลัง ตอนนี้เราได้ฐานข้อมูล ตารางเรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้ตารางเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เนี่ย ทีนี้ต่อไปนะครับ ให้พวกเราดูให้ดีตอนนี้นะครับ เราใช้ database ของเราเนี่ยใช้เป็น UTF-8 ถูกไหม UTF-8 นะ ตอนนี้ผมจะให้พวกเราใช้ UTF-8 ให้หมด จะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของการเข้ารหัสถอดรหัสปวดสมองนะครับ เพราะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนกลับเปลี่ยนไปเปลี่ยนกลับเป็น TAS TS เป็นของภาษาไทยถูกไหม เพราะนั้นผมจะให้ใช้เป็น UTF-8 ไปเลยนะครับ ใช้ UTF-8 ไปเลยนะครับ เอาละ ตอนนี้มาถึงเรื่องของการสร้างฐานข้อมูลแค่นี้พอก่อนนะครับ ผมจะหยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะต่อกันไปนะครับ